มาแล้วนะคะเรามาดูกันว่าต้องซื้อเลขอะไรกันค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับหวยประจำวันที่ 21 มิถุนายนนะคะวันนี้ หมอแก้วจะบอกว่าหลายๆคนจะกลัวเรื่อง ราหูอมพระอาทิตย์หรือสุริยะคาตนั่นเองสำหรับแก้วแนะนำว่าถ้าเราเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องกลัว จนเสียจริตไปนะคะก็ใช้ชีวิตธรรมดาแต่ถ้าไม่สบายใจก่อนออกจากบ้านก็ให้สวด มนต์นะโมตัสสะ3จบแล้วก็สวดคาถาสุริยะกจันทระไปก็ได้แต่แก้วอะเชื่อไหมก็เชื่อกลัวไหมก็กลัวแต่แก้วคิดว่าแก้วทำความดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็เลยไม่กังวลเท่าไหร่แต่ถ้าไม่สบายใจแก้วก็จะให้แนะนำให้ใส่เสื้อผ้าสีดำ เป็นการแก้เคล็ดเนาะเหมือนกับเป็น ความสบายใจสำหรับแก้วเพราะว่าพระราหูส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้วก็จะใส่เสื้อหรือบางคนที่พกพระราหูหรือบูชาพระราหูอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลอย่างแก้วเนี่ยอยากจะแพนกล้องเลยเนี่ยมีบูชาพระราหูอยู่ที่บ้านเนี่ย แก้วก็เลยว่าแก้วเป็นคนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสวดมนต์สม่ำเสมอทำบุญทำความดีสม่ำเสมอแก้วก็เลยไม่กังวลแต่ที่บ้านไม่สบายใจแก้วก็บอกถ้าเคล็ดลับแก้วก็จะให้ใส่เสื้อผ้าสีดำหรือสีเทาเข้มๆอะไรเงี้ยเอาไว้นะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับแก้วจะมาบอกทุกคนว่าอย่าเครียดจนเกินไปไม่งั้นชีวิตเราเดินต่อไม่ได้แต่ถ้าไม่สบายใจระวังไว้ได้ไหมได้ค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูหวยกันดีกว่าอ้ออีกเรื่องนึงเมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรพระสองรูปเอาบุญมาฝากพร้อมปล่อยปลานะคะเอาบุญมาฝากทุกๆคนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้นะคะช่องนี้กด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็ กดใครอยากเข้ากลุ่มหมอแก้วพารวยก็แอดกันเข้ามาได้เลยที่ QR นี้แล้วก็โทรจองคิวปกติที่เบอร์ด้านนี้เลยค่ะ 0636355512 ย้ำนะคะ 0636355512 ก็จองคิวกันเข้ามาได้เลยนะคะมาเดี๋ยวทำหวยกัน เดี๋ยวเรามาทำหวยกันดูซิว่าวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไร มาดูนะคะว่าวันทั้ง7วันควรจะซื้อเลขเกี่ยวกับอะไรแบบไหนเพื่อจะเป็นทิศทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภของพวกคุณกันเอง เริ่มกันเลยค่ะ คนวันอาทิตย์ ได้ไพ่พระแม่อังปาราวตีอุ้มพระพิฆเนศแก้วแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่เพราะวันนี้จะโชค คนเกิดวันอาทิตย์ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดพศเกิดหรือเบอร์มือถือหรือเลขที่เกี่ยวกับท่านทั้งหมดจะให้โชคคนที่เกิดวันอาทิตย์ เลขเกี่ยวกับแม่นะเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับลูกอย่างเราซื้อได้เลยค่ะเลขเกี่ยวกับคุณแม่นะคะคนวันอาทิตย์ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์แนะนำให้ซื้อเลขของคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านใครมีลูกก็ซื้อเลขลูกคนเล็กถ้ามีคนเดียวก็ง่ายเลยแต่ถ้าไม่มีลูกแล้วในบ้านหลังนั้นใครอายุน้อยสุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยสุดในบ้านหลังที่คุณอาศัยอยู่จะมีโชคมีลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะลองซื้อกันนะแก้วอยากให้ทุกคนมีโชคแล้วรวยไปกับแก้วเนาะ ย้ำวันจันทร์ซื้อเลขเกี่ยวกับคนอายุน้อยนะจ๊ะคนวันอังคารได้ไพ่พระแม่รัศมีเทพีแห่งความงามความร่ำรวยและความมั่งคั่งฉะนั้นคนเกิดวันอังคารแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขสมุดบัญชีเงินฝากเอาเลขสมุดบัญชีเงินฝากที่มีเงินเข้าออกเยอะที่สุดมาซื้อจะตัดซื้อ2ตัวท้าย3ตัวท้ายก็ได้หรือ เอาเลข10หลักของเลขสมุดบัญชีเงินฝากอันนั้นมาบวกแล้วซื้อก็ได้เช่นกันนะคะคนที่เกิดวันอังคารย้ำให้ซื้อสมุดเงินฝากเอาเลขบัญชีเงินฝากมาซื้อจะตัดซื้อ2ตัว3ตัวท้ายก็ได้หมดหรือจะเอาเลขทั้งหมดมาบวกรวมกันก็ได้ค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธได้นางสีดานั่งแท่นคือการเฝ้าคอยการรอคอยแก้วแนะนำว่าวันนี้ให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเอง นะคะไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดพศเกิดหรือเลขที่คุณชอบเพราะคุณจะมีโชคมีลาภจากตัวคุณเองค่ะ วันพุธนะ ส่วนคนวันพฤหัสบดีวันนี้จะอารมณ์ไม่ค่อยดีนิดนึงอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายแนะนำว่าให้ซื้อเลขที่คุณรู้สึกว่าเป็นเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกเป็นเลขที่เวลามีหรือซื้อแล้วมักไม่ถูกให้เป็นแบบนี้แทนเพราะว่ามันจะเป็นการกลับร้ายกลายเป็นดีให้คนที่เกิดวันพฤหัส เลขที่ไม่ถูกโฉลกเลขอัปมงคลสำหรับตัวเองซื้อเลยนะจ๊ะจะได้เปลี่ยนอะไรร้ายๆให้เป็นเรื่องที่ดีๆเป็นเรื่องที่แฮปปี้เป็นเรื่องที่มงคลสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ มา แล้วมาเหลืออีก2วันเนาะคือวันศุกร์กับวันเสาร์ วันศุกร์แก้วแนะนำว่าให้เลขที่ซื้อต้องเป็นเลขเกี่ยวกับการศึกษาเลขที่เกี่ยวกับความรู้อย่างเช่นอย่างแก้วเนี่ยแก้วจำรหัสตอนสมัยเรียนมหาลัยได้แก้วก็จะซื้อเลขนั้นรหัส3ตัวประจำรหัสนักศึกษาตัวเอง255อันนี้ของแก้วนะแต่ของคนอื่นแก้วไม่รู้255วันนี้แก้วจะซื้อหรือซื้อเลขเกรดเฉลี่ยที่จบก็ได้ว่าการศึกษานั้นจบมาเกรดเท่าไหร่คุณซื้อเลขนั้นรับรองคุณมีเฮค่ะขอให้คนวันศุกร์โชคดีเหมือนแก้วนะคะวันนี้เพราะวันนี้แก้วก็โชคดีถูกจับหยีกีไปแต่เช้าแล้ว ดูหน้าตาละลิกละลี <laughs> โอเคค่ะ มาต่อกันที่วันเสาร์นะคะได้ไพ่พระสุพรรณมัจฉาแนะนำว่าให้คุณซื้อเลขเพื่อนผู้หญิงหรือผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดย้ำนะคะให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุดนะคะคนวันเสาร์คุณจะมีโชคลาภจากผู้หญิงที่คุณสนิทที่สุด จะเป็นสมมุติเราเป็นผู้หญิงแล้วมีเพื่อนผู้หญิงเยอะแยะไม่เป็นไรแต่ถ้าผู้ชายพี่หนูไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลยวะ ก็แม่ไงผู้หญิงคนไหนก็ได้ที่คุณสนิทที่สุดจะมีโชคจากเขานะคะคนวันเสาร์ขอให้คนวันเสาร์โชคดีเฮงๆนะคะวันนี้จบไปแล้วทั้ง7วันเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณจะต้องซื้อเลขอะไรวันนี้ใครที่จะลุ้นหวยฮานอยเอมาลงมาเลก็ขอให้ทุกคนโชคดีที่สำคัญการซื้อหวยต้องไม่โลภซื้อแบบพอประมาณซื้อแบบมีสติแล้วถูกหวยแล้วแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อเป็นการเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงชะตาของคุณขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ